นะครับ ตามด้วยเห็ดเลย สวัสดีครับ วันนี้ก็มาปะกับพ่อขวัญสรรหาพาทำ วันนี้ก็เยียะน้ำพริกเห็ดฟาง ก็ย่างเห็ด ย่างหอม ย่างหอมแดง ย่างพริกเลยครับ มันหอมๆ เลย ครับ มาเริ่มทำกันเลยครับ นี่พริก กระเทียม หอมแดง ย่างครับ ไปเลย ครับ ละเอียดแล้วก็นี่นะครับ ตามด้วยเห็ดเลย ครับ เมื่อตำหมกอันนี้ครับ บ่ต้องเรียกล้ำ ใส่เลยครับ ผงนัวก็เลย ของลำครับ แล้วก็มะนาว มักบ่มักส้มก็บ่ต้องใส่ครับ มะนาว น้ำปลาครับ กะเอาเลยครับ สูตรผมก็จะขอใส่นะครับ น้ำปลาร้า เรียบร้อยครับ ไปจัดจานกันดีกว่า น้ำพริกเห็ดฟางเรียบร้อย กินได้ สวัสดีครับ มากินข้าวกันครับ น้ำพริกเห็ดฟาง หอมเหมาะเลยครับ เหมาะ ครับ กับข้าวหมูก็เหมาะ หอมเลยครับ เหมาะเลย เอาเต้าหู้ ตำมะเขือ ครับ แคบหมูพอดีครับ เหมาะเลย โอ้ วันไหนได้กินข้าวกับน้ำพริกมีแฮงเลยครับ ครับ ครับ จัดกำใหญ่ๆ เลย เอา นี่เลยครับ บอกว่าเหมาะ ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับผม